สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอุทัยทอล์กนะคะ รายการที่จะพาทุกคนมาร่วมอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของสโมสรอุทัยธานี FC นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุกนะคะ ซึ่งจะพาทุกคนไปพูดคุยถึงประเด็นสำคัญที่หลายๆ คนน่าจะสนใจนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการปรับปรุงสนามแข่งขันของทีมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณเดย์ผู้จัดการทีมกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะเราก็มาอยู่กับคุณเดวรากรบิออนดี้ผู้จัดการทีมของเรานะคะ
ครับ
ซึ่งอยากขอให้คุณเดเนี่ยมาเล่าถึงประเด็นสำคัญที่แฟนบอลน่าจะอยากรู้ นั่นก็คือเรื่องของการอัปเดตปรับปรุงสนามแข่งขันว่าถึงไหนแล้วคะตอนนี้
อืม โอเคได้เลยครับก็ในเรื่องของตัวสนามนะครับก็มีการอัปเดตไปหลายๆอย่างแล้วนะครับก็ อยู่ในระหว่างการดำเนินการก็ค่อนข้างที่จะ70-80%แล้วครับ
โอ้70-80%แล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็คือเริ่มทำอะไรไปแล้วบ้างคะเล่าให้เราฟังหน่อย
อย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็นอยู่แล้วนะครับจากทางเพจเองจากทางหลายๆเพจที่เอาไปเสนอกันนะครับอย่างก็คือเรื่องพื้นสนามนะครับเราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากนวลน้อยเนี่ยเป็นพัดพลัมนะครับแล้วก็ ในเรื่องของระบบระบายน้ำด้านล่างก็เช่นกันนะครับเราได้มีการวางสับเดนเพื่อที่จะให้ระบายน้ำได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่า ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเรามีปัญหาช่วงหน้าฝนนะครับซึ่งพื้นเก่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรองรับหน้าฝนได้ครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะพร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันฤดูกาลที่จะมาถึงครับ
เห็นว่ามีการเปลี่ยนหญ้าเมื่อกี้คุณเนพูดถึงก็คือเปลี่ยนมาใช้เป็นหญ้าพาสพาลัม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
หญ้าพาสพาลัมนี่มันแตกต่างจากหญ้าเดิมยังไงบ้างคะ
ก็คือแน่นอนเลยที่จะได้เห็นชัดๆได้คือว่ามันสวยกว่า นะครับ
แค่นั้นเลยสวยกว่า
ไม่มันก็มีอะไรนอกเหนือจากนั้นแต่ว่ามันอย่างคือแฟนบอลเข้ามามันก็จะต้องเห็นก่อนเลยก็คือมันสวย
อ๋อ อ่า
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการจัดการเนี่ยมันก็จะมีความข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ
อืม
ในเรื่องของนวลน้อยที่ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะทนแดดมากกว่า ทนแล้งได้มากกว่า
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องผ้าพระรามเองเนี่ยเป็นหญ้าที่ต้องการน้ำนะครับ
อืม
ที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของมันอยู่ตลอดเวลานะครับก็แต่ว่าในส่วนข้อดีเองก็มันจะเป็นหญ้าที่รักษาตัวได้เร็วกว่านวลน้อยเป็นหญ้าที่เข้ามาหากันปิดแผลเนี่ยเวลานักบอลสไลด์เวลานักบอลเป็นแผลเป็นเห็นทรายอะไรเงี้ยมันก็จะ
อืม
เข้ามาประกบกันได้เร็วกว่านะครับ
อ๋อ
ก็จะง่ายกว่าต่อการบำรุงเพื่อที่จะเกมต่อไปอะไรเงี้ยครับ
โอเคก็เรียกได้ว่าน่าจะได้คุณภาพของสนามการแข่งขันที่มาดีขึ้น
แน่นอนครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าหญ้ามันเรียกว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะของสนามแข่งขันถูกไหมคะ
ใช่ครับ
และนอกจากเรื่องหญ้าเนี่ยเมื่อกี้เห็นแว่วๆว่าจะมีเรื่องของการ renovate ในเรื่องของจอแล้วก็ entertainment ต่างๆภายในสนามด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแน่นอนครับก็ในเรื่องของentertainment นะครับก็ ตอนเนี้ย ที่กำลังทำอยู่นะครับคือสโมสรเนี่ยจะมีการเปลี่ยนจอนะครับจอด้านหลังที่ฤดูกาลที่แล้วเราใช้กันอยู่นะครับซึ่งมันเป็น
อืม
LCD นะครับเวลาจะทำอะไรกับมันได้มันก็ทำอะไรไม่ได้ไม่เยอะ
LCD คือเก่ามาก
เก่ามากก็ใช้มา10
เก่า
กว่าปีแล้วแต่เราก็คือมันเป็นของหลวงของเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าตอนนี้เราก็มาพัฒนาปรับปรุงให้นะครับเพื่อทั้งตัวเองทั้งจังหวัดด้วยนะครับ
อ่า อ่าโอเค อ่า
ก็จะมีการเปลี่ยนเป็น LED ก็จะ น่าจะได้เห็น สิ่งดีๆที่จะสนุกมากขึ้นจากจออันใหม่นี้นะครับ
อืม อ่า
ก็รวมไปถึง ลำโพงเพื่อจะมาเชื่อมต่อกับจอแล้วก็ทุกอย่างในสนามนะครับก็
ค่ะ
จะเพิ่มฝั่ง VIP แล้วก็ฝั่งกองเชียร์ด้วย
อืม
นะครับก็ คาดว่าน่าจะทำให้แฟนบอลนะครับ ได้รับประสบการณ์ดีๆแล้วก็สนุกมีความสุขกลับไปแน่นอนครับ
เรียกได้ว่าฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยการเข้ามาเชียร์บอลของเราก็จะมีเสียงที่กระหึ่มขึ้นมีจอที่มันดูสนุกสนานมากขึ้นแน่นอน
แน่นอน แน่นอนแน่นอนครับแน่นอน
โอเคแล้วนอกจากเรื่องของจอกับลำโพงแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของการปรับปรุงในส่วนของไฟสนามอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
มีครับมีครับ
อืม
ในเรื่องของไฟสนามนะครับเราก็ได้มีการเปลี่ยนแผงไฟนะครับ
ค่ะ
เพิ่มแผงไฟมาอีกสัก90แผงได้80 90ก็คือเพิ่มความสว่างเนี่ย
อืม
ให้ได้มาตรฐานของทางสมาคมกำหนดนะครับซึ่งถ้ามันมากกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีนะครับเราก็พยายามปรับปรุงตรงนี้นะครับ
อืม
ก็คาดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ถูกใจแฟนๆนะครับ
อืมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่พูดถึงน่าจะไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของอัฒจันทร์ฝั่งกองเชียร์
ครับ
อันนี้จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ
ในเรื่องของอัฒจันทร์ฝั่งกองเชียร์เนี่ยมันทั้งสองฝั่งนะครับ
อืม
มันก็มีปัญหาที่ทุกคนทราบอยู่มันเป็นเรื่องขี้นกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ได้เห็นปัญหาตรงนี้เราก็จะมีการวางตะข่ายในบริเวณใต้หลังคานะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะกันนกนะครับไม่ให้เข้ามานะครับซึ่งก็คาดว่า ปัญหาเหล่านี้จะหายไป
อา
มั่นใจแหละครับว่ามันจะหายไปนะครับเพราะว่า ก็อยากให้แฟนบอลรู้สึกสบายใจแล้วก็สะดวกที่สุดเวลามาเชียร์บอลนะครับ
อา
ครับและในเรื่องของทางใต้อัฒจันทร์เองก็เช่นกันนะครับก็จะมีการปิด จัดสรรให้เป็นที่เป็นทางนะครับหมายถึงว่าทำให้แฟนบอลสะดวกมากขึ้นสวยงามมากขึ้นนะครับก็พยายามที่จะให้มันเป็น
อืม
community ที่ก่อนมาดูบอลได้มีอะไรทำกันได้มาสนุกใช้เวลาร่วมกันก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับก็พยายามจะทำตรงนั้นให้ออกมาดีครับ
อืม อืมก็เรียกว่ามีพื้นที่ให้แฟนบอลมาร่วมพูดคุยกันก่อนเริ่มเกมหรือหลังเกมด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่จะเดินเข้ามาตรงนี้แอบเห็นว่าห้องน้ำก็มีการ renovate เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอา
ซึ่งมันเป็นห้องน้ำฝั่งสแตน VIP ครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยน
อืม
แปลง แทบจะใหม่ทั้งหมดนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของห้องน้ำ
อ๋อเสร็จแล้วห้องน้ำคือเสร็จแล้วพร้อมใช้งาน
ใช่เพราะ ว่าตอนนี้เด็กๆ Academy ก็ใช้อยู่ด้วยก็เลยต้องรีบนิดนึงเพื่อให้เด็กๆใช้กันได้อย่างทั่วถึง
อ๋อ อืม จริงๆก็ถือว่าไวเหมือนกันนะเรื่องห้องน้ำแป๊บเดียวเสร็จแล้วตอนนี้
มันเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วยเพราะว่าเด็กๆแบบ
อา
ไม่พอตอนแรกใช่
อ๋อเพราะว่าเด็กๆอะคาเดมีก็คืออยู่ที่นี่ด้วยเป็นหลักใช่ไหมคะ
เกือบ 50ชีวิตก็อยู่ในแคมป์ข้างหลังครับ
อืมโอเคแล้วนอกจากเรื่องห้องน้ำแล้วเนี่ยอ่า เห็นว่า ตอนนั้นที่เราคุยกับคุณเบนไป EP แรกๆว่าเราจะมีการสร้าง
ครับ
stadium ของตัวเองในอนาคต
ครับ
อัปเดตหน่อยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
คือเรื่อง stadium เนี่ยก็อย่างที่แฟนบอลน่าจะทราบจากคุณเบนซ์แล้วตอนสัมภาษณ์นะครับคือเราก็มีแผนการทำมีแผนที่จะทำ
อืม
stadium ของตัวเองเนี่ยมา
อืม
ระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการแล้วได้มีการเริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับก็อยู่ในระหว่างการปรับ
อืม
หน้าดินปรับพื้นดินให้มันสูงขึ้น
อืม
อะไรพวกนี้ครับ ก็ มันยังอยู่ในขั้นตอนแรกอยู่ฉะนั้นมันก็ยังจะไม่สามารถรับปากแฟนบอลได้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ก็กำลังเร่งทำอยู่ก็ถ้ามันมีอะไรอัปเดตเป็นรูปเป็นร่างมีแบบแผนอะไรเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวทางคุณเบนซ์น่าจะแจ้งทางแฟนบอลอีกทีหนึ่ง
อืม อ่าโอเคก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงดำเนินการแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าจะได้เห็นเมื่อไหร่แต่เอาเป็นว่าเห็นแน่นอน
ครับผม เห็นแน่นอนครับ
ค่ะคุณเนและในส่วนของเบนซ์นี่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงยังไงบ้างไหมคะ
แน่นอนครับในส่วนของเบนซ์เนี่ยเราก็จะมีการ
อืม
wrap เปลี่ยนสีเพื่อที่จะให้คุมโทนกับ
อ่า
ตราสโมสรใหม่สีใหม่ของสโมสรนะครับเช่นเดียวกับรอบๆสนาม
อ่าสีใหม่ อืม
ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าตรงไหนเปลี่ยนสีได้เราก็จะเปลี่ยนสีถ้าตรงไหนเปลี่ยนไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรนะครับก็แต่ว่าก็จะพยายามคุมโทนด้วยไวนิลให้มันได้อารมณ์
อ่า
ของทีมแล้วก็ของการแข่งขันมากที่สุดครับ
อืม เรียกว่าพยายามให้มันอยู่ในสีหลักของสโมสรซึ่งก็คือสีแดงดำให้เข้ากับธีมโลโก้ใหม่ของเรา
ครับผม ครับ
แล้วก็แว่วๆ มาสนามกีฬากลางเนี่ยจะไม่นึกถึง shop ไม่ได้เลย
ครับ
ในส่วนของ shop นี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับในส่วนของ shop เนี่ยก็ เป็นการ renovate เลยก็เราจะเพิ่ม
อืม
storage เข้าไปนะครับด้านหลังของ shop นะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุง interior ก็คือข้างในให้มันดูเป็น shop ที่ทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ให้สะดวกต่อการเข้ามาหยิบซื้อของของแฟนบอลมากขึ้นครับ
อืม อ่า โอเคก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยแหละแทบจะทุกอย่างในบริเวณรอบสนามเลย
เกือบเกือบ
อืม <laughs> โอเควันนี้ก็เป็นอัปเดตคร่าวๆถึงแฟนบอลที่ถามกันเข้ามานะคะในเรื่องของสนาม
อืม
แล้วก็ทีนี้คุณเดย์คาดหวังยังไงบ้างคะว่าพอมีการปรับปรุงสนามแล้วเนี่ยฤดูกาลหน้าความ feedback จากแฟนบอลตอนนี้เรามีการคาดหวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้เนาะ
อืม
ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาดูให้ได้ถ้ามันเปิดให้ได้ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาดูให้เต็ม
อ่า อ่า
นะครับก็ถึงมันจะไม่ได้เราก็อยากให้การไลฟ์การถ่ายทอดสดของเราออกไปเนี่ยได้ให้แฟนบอลเห็นสนามสวยๆของเราได้เห็นทุกอย่างที่ดูเป็นมืออาชีพของเราแล้วอยากอย่างที่พูดมาเสมอว่าอยากให้ทีมฟุตบอลทีมเนี้ยอยากให้มันเป็นความภาคภูมิใจของคนอุทัยธานี
อืม อ่า
ทุกคนครับ
โอเคเรียกว่าก็ยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกคนติดตามด้วยนะคะทางสโมสรของเราก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเดย์มากนะคะสำหรับข้อมูลขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปรายการดีๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมไปกด subscribe ได้ที่ช่อง YouTube Channel UTHAI THANI FC นะคะและข่าวสารใหม่ๆเสมอนะคะ <laughs> ทาง Instagram อุทัยธานี_FC นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ